ลงทุนบ้านแบบนี้เตรียมเจ๊งได้เลยค่ะ ลองเช็คซิว่าคุณมีคุณสมบัติแบบนี้ไหมถ้ามีนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ เจ๊งแน่ๆ อันดับที่หนึ่งค่ะ เราเลือกบ้านโดยที่เราคิดว่าเราชอบ บางคนเนี่ยซื้อบ้านแบบที่ตัวเองชอบ โดยไม่ได้สนใจว่าในหมู่บ้านนี้ในตลาดนี้ลูกค้าเป็นใครซื้อแต่ตามใจตัวเอง อันนี้ค่ะมีโอกาสที่จะขายไม่ออกสูง อันดับที่สองค่ะ เราตกแต่งบ้านในสไตล์ของเราเอง โดยไม่สนใจความนิยม บางคนอาจจะเลือกทำเลถูกแล้วนะคะ เลือกบ้านถูกแล้ว แต่ดันตกแต่งแล้วมันดูไม่เข้ากันหรือมันดูไม่ถูกใจของคนส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ยในการตกแต่งที่เฉพาะเจาะจงมากๆ มันจะทำให้การขายนั้นยากค่ะ ขายออกยากมาก ลองดูซิว่าเราเนี่ยได้ตกแต่งบ้านตามกลุ่มลูกค้า หรือเราตกแต่งบ้านตามใจตัวเอง สุดท้ายค่ะ ลงทุนแบบนี้เจ๊งแน่ๆ คือตอนที่ลงทุนเนี่ยคุณไม่ได้คำนวณต้นทุนอะไรไว้เลยนะคะ ไม่ได้มีวางแผนการเงิน วางแผนการลงทุนไว้ก่อนว่า การจะลงทุนบ้านหลังนี้ให้ได้กำไรควรที่จะใช้เงินไม่เกินเท่าไหร่ คุณทำไปเรื่อยๆ งบบานปลายแน่นอนค่ะ เจ๊งค่ะ อย่าลืมนะคะ เราไม่ได้ทำบ้านอยู่เองตามความพอใจ แต่เรากำลังจะทำบ้านเพื่อขาย ดังนั้นลองสำรวจตัวเองตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ สรุปนะคะ ลงทุนบ้านแบบนี้เจ๊งแน่ๆ เช็คด่วนเลยนะคุณ อันดับที่หนึ่งค่ะ คือคุณเลือกทำเลบ้านตามใจตัวเองนะคะ ไม่สนใจเลยว่ามันจะขายออกไม่ออก ฉันชอบอยู่ตรงนี้กลางทุ่งนาหลังเดียวอันเดียว แล้วก็ขายใครไม่ได้รับรองเจ๊งค่ะ อันดับที่สองค่ะ เลือกถูกทำเลแล้วค่ะ แต่ว่าตกแต่งตามใจตัวเองมีสไตล์เฉพาะเจาะจงมากเกินไป คนอื่นไม่สามารถเข้าถึงได้ไม่มีใครซื้อ อันนี้ก็ขายไม่ออกเหมือนกัน และอันดับสุดท้ายค่ะ เลือกลงทุนทำไปเรื่อยๆ งบบานปลาย ไม่เคยคำนวณมาก่อนว่าควรซื้อเท่าไหร่ ควรมีต้นทุนในการปรับปรุงเท่าไหร่ เพื่อคงกำไรในแบบที่ต้องการ ถ้าคุณไม่มีการวางแผนเรื่องงบประมาณนะคะ หรือต้นทุนกำไรไว้เนี่ย แบบนี้ค่ะ ก็จะเจ๊งเช่นเดียวกัน ลองไปดูนะคะว่าคุณมีคุณสมบัติ สาม ข้อไหม ถ้ามีให้รีบแก้ด่วนๆค่ะ แต่สำหรับใครที่บอกว่าอยากเริ่มต้นลงทุนบ้านแล้วนะคะครูฝนมี E-Book ที่สอนลงทุนบ้านโดยเฉพาะชื่อ Go Rich with Home นะคะ ในนั้นจะสอนถึงเทคนิคการหาบ้าน การวิเคราะห์ลูกค้า และกล่าวถึงการจะทำยังไงให้บ้านหลังนั้นขายออกได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีปัญหาในเรื่องการเลือกทำเล ในเรื่องการตกแต่งมีปัญหาในทุกเรื่องของการลงทุนบ้านเลยนะคะ ให้ไปเรียนคอร์สประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันที เพราะอันนั้นสอนทุกองค์วิชาความรู้ที่จะสามารถทำให้คุณสร้างผลกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ได้ สนใจติดต่อ LINE at S I T U M F O N ค่ะ